สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนโนะแม่แซมไซคุณะคุณใดยินดีต้อนรับสู่ช่องสำราญเด้งจ้า
ดิงจ้า มาแล้วมาแล้ว
เมนู โต๊ะจีน
ฮะ
เมนูโต๊ะจีน
ไอ
ยำ เหมือนยำนะ
อาหารว่างวะ
เออเหมือนยำเนาะยำเหมือนยำไข่เยี่ยวม้า
มันคือส้มตำใส่ไข่เยี่ยวม้า
เออคล้ายๆยำ
แต่ว่าส้มตำมันสุกแล้วอ่ะ
มะกอกสุกเหรอ
เออมะกอสุก
มันเฮิมบะคุงเฮิม
อ๋อเมี่ยงเมี่ยง
มันคืออะไรบอกคุณเพิ่ม
อืม
เนียงเนียง
ละอ้อละอ้อ
ละออละออนี่คืออะไร
ผู้หญิงปะ
สวยเนียงละออเนียงละออคือสาวสวย
อ๋อสาวสวย
โอ้ ได้คำศัพท์แล้วเดี๋ยวไปนู่นจะพูดทั้งวันเลย เนียงละออ
เอาดีๆนะ
เออได้อยู่เนี่ยละอ้อ
<laughs> เอาดีๆนะ
อะไรทมๆวะ
<laughs> สมโจ้ยอะไรไม่เอานะ
เอ้ย
โอ้มึงก็แอนมึงไปอันคอมเมนต์ FC เอาเองเด้อโอ้เด้อ
สำรานบอกมา
โอ้เนียงละออ
น้องจ๋าเนียมอายไปทำไม
เด้อ
อ่ะกาย
แม่นถูกต้อง มา
เมนูต้องมีถั่วเนี่ยถ้ามีถั่วนี่เป็นโต๊ะจีนเลยเนี่ย
ยำ
อ๋อใช่ใช่
มาพี่น้องมา
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
ใช่ อ๋อต้องมีขิงดองหน่อย
เออนะมีป่าวะในบ้านมีขิงดองไหม
อันนี้มันส้มตำไอ้บ้าหรือว่า
เนี่ย
เออวะ
ยำวะ
ไม่เหมือนยำเลย
ตำไข่เยอะมากพี่น้อง
ก็มันมีขึ้นช่ายอ่ะ
ใช่มันคือส้มตำแต่ว่าแปลงร่างเป็นยำด้วย
เออ สีสันสีสันนึงกี้
อ๋อสีสันโอเคพี่
เออ เดี๋ยวเอาไข่เยอะมาโดด
ส้มตำแต่ว่ามีขึ้นช่าย
เอาไข่เยอะมาโดดๆนะพี่น้องนะเด้อพี่น้องมาเด้อเด้อแอมน้ำกัน
ขอชิมรสชาติส้มตำหน่อย มันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น
ใช้ได้ไหม
รสชาติเหมือนยำ
เออหน้าตาก็เหมือนยำ
รสชาติมันเหมือนยำอ่ะพี่แต่ว่ามันใส่มะละกอ
พี่ครับพี่ครับพี่เสียงดังเดี๋ยวค่อยเล่นได้ไหม
เพราะว่ามันมีเขาเรียกอะไรนะขึ้นช่ายเหรอ
จอดก่อนเร็ว
เออ รสชาติเหมือนยำจริง
เฮ้ยแต่ถ้ายำจริงมันจะเปรี้ยวกว่านี้นะแบบเปรี้ยวจี๊ดนะจะยอรสเลย
แต่อันนี้เนี่ยรสชาติเหมือนยำเลยพี่ พี่ทำส้มตำได้รสชาติเหมือนยำมาก
ใช่เหมือนยำจริง
พี่
ไอโยถ่ายงานอยู่เห็นไหมอ่ะ
จอดเลยคันนี้ไม่ต้องขี่แล้ว
อืม
อย่าตีเด็กออกกล้องนะครับ <laughs> เราไม่มีการตัดต่อแล้ว
อึกอักแล้วเนี่ยอึกอัก
<laughs> อย่าระวังระวัง
เหมือนยำไข่เยี่ยวม้าด้วยป่ะพี่ ลองชิมไข่เยี่ยวม้าดู
แต่ใครเยอะมา ก็คือ ยังคงเอกลักษณ์เขา
เอกลักษณ์ของไข่เยี่ยวม้าคืออะไร
มันจะมีกลิ่นแบบ เขาเอื่นกินอย่างไรกี่วะ
สุดๆหน่อยเหรอ
ผมเกลียดมากเลยกลิ่นไข่เยี่ยวม้าผมกินไม่ได้
กลิ่นฉุน แต่ว่า
ตอนแรกอะ
กินบ่แรงนะ
ตอนผมคิดมันไปทางส้มตำแน่ๆ แต่พอมาเจอแบบ เรื่องอะไรตั้งโอ๋
อืม
ใช่ไหมขึ้นช่ายตั้งโอ๋นะเนี่ย
ขึ้นช่าย
เออ มันกลิ่นมันกบพาไปทางยำไข่เยี่ยวม้าหมดเลย
ไข่เยี่ยวม้า
แต่ว่ามันจะไม่มีกลิ่นหอมแดง
5 ลูกพออิ่มไหม5 ลูกเนี่ย
โอ้
ถ้าคนเดียว
มันกินคนเดียวไม่อิ่ม
หรอ
นี่ก็พูดเอาสองลูกก็อิ่มแล้วโถ
ไข่เยี่ยวม้ากับไข่ธรรมดามันอิ่มเท่ากันไหม
เท่ากันแหละ
เหรอ
มันแค่กินง่ายกว่ามันเล็กกว่า
เกลียดกลิ่นมันอะไข่เยี่ยวม้าผมอะ
แต่ผมชอบนะกินฉุน
กลิ่นมันฉุนอะ
กินมันฉุนบางคนสิบ่มัก
เคยกัดเข้าไปแล้วแบบโหอะไรวะเนี่ย
ไม่ว่าตามโต๊ะจีนอ่ะ ก็จะมีเมนูนี่อีกมันเป็นอีกเมนูหนึงเนี่ย
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟก็จะมีพวกไข่เยี่ยวม้าพวก อะไรอะขนมเจบหมูแผ่นใช่ไหม เออมันก็ แซ่บไปอีกแบบมันเหมือนกินยำมะละกอเหมือนกันนะ
แต่ว่าแอมว่า ย่ำที่ ไอ้เขาซื้อกินตามร้าน
นี่ไม่ใช่โทรศัพท์ของคน3 คนนะครับ
นี่คือ
โทรศัพท์คนเดียวเดี๋ยวนี้พก3 เครื่องเลยเหรอ งานเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
บนรถอีก
เมื่อกี้ใครโทรมานะรับเบียร์ตู้ทึบอะไรรับไหม
อ๋อน้อง
ไม่รับนะ
คุยไปแล้ว
โอเค
เดี๋ยวนี้เขาจะตั้งชื่อสาวเป็นชื่อเพื่อนเบียร์ตู้ทึบเบียร์คอกซิ่งอะไรเงี้ย
น้องเบียร์
เดี๋ยวนี้พก 3 เครื่องว่ะ
อ๋อ
ใช่
สามเครื่องสามเครื่อง
โอ้โห
เอาเข้ามาเครื่องเดียว
นี่มากเลยวะ งานขนาดนั้นเลยเหรอ
ไฮโซสำราญ
งาน
มันธุระมันไม่ทันเหรอ
ฮะ
มันไม่ทันใช่ไหมเครื่องเดียว2 เครื่อง
ไม่ทัน
พี่รู้เปล่าว่าสมัยนี้พกโทรศัพท์หลายเครื่องมันไม่เท่เหมือนพกเครื่องเดียว
น่าสงสัยมากเลยนะทำตัวเนี่ยมีพิรุธมากเลย
รสชาติแปลกใหม่
ไหนลองชิมนี่จะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวตกรถทัวร์
ชิมยังไงก็ไม่ออกเป็นส้มตำนะพี่
จริงเหรอ ไหนขอชิมน้ำซุปก่อนนะ
ชิมยังไงก็ไปทางยำ
ออกหวาน มันออกยำเลยมันไม่เค็มด้วย ไหนลองชิมเนื้อหน่อย
เข้มมันกินยาก อยากกินเข้มอ่ะ
ใช่ไหม พี่มาทำครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย โห แมงวันไม่ค่อยตอมด้วยวันนี้
มันจะค่อยตำ
ดีนะไม่ใส่ปลาร้ามาด้วย
ใส่ปลาร้าใส่
เออปลาร้าผิดสูตรนะใส่เหรอ
ใส่เหรอ แสดงว่าทุกวันนี้กินปลาร้าจนเบาไปแล้ว
ไม่ได้กินเลย
แต่เวลากิน ไข่เยี่ยวม้ากับพวกส้มตำอ่ะ
กูกลายเป็นยำไข่เยี่ยวม้าทันทีเลย
มันเข้ากันนะ
เข้ากันมันเข้ากัน
อร่อย
มันสิกบกินไข่เยี่ยวม้าไปเลยเด้ที่ว่ากินชุนๆมันอ่ะ
อืม
ฮะ อ๋อนี่บ่อ๋อ
ใช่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 
ฉุน
ชุน
อืม
ต้องกบกินหน่อย
ใช่
เฮ้ยแต่แอมป่ะ แอมก็ตำส้มตำทั่วไป
ดีกว่า
ดีกว่า เอาชูเอา
มันมาจากน้ำอะไรอย่างนี้
แปลก
จนจะได้กิน
ไม่แปลกนะแต่มัน
เด้อีก เป็นเมนูแน่เลย
ไม่ใช่รสชาติที่เราคุ้นเคยอ่ะ เผ็ดก็ไม่เผ็ดมากอันเนี้ยถือว่าเผ็ดกลางๆ
หน้าตามันคือส้มตำแต่มันไม่ใส่ส้มตำ
เฮ้ยอร่อยแต่ก็อร่อยนี้
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ปกติพี่สำราญเขาทำติด
ลูกครึ่ง
อืม
เผ็ดนะวันนี้ไม่เผ็ดเหรอ
ใช่
รสชาติแซ่บ
นี่ มันเผ็ดกลางๆเผ็ดกินได้สบายๆแต่น้ำเหนียวแล้วนะเพราะว่าไข่เยอะมาน้ำมันออกมา
เผ็ดอยู่
อ่าใช่ โอ้รสแซ่บนะ
เอาเลยครับไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
ขายแล้วบ่
เมียขับรถวันนี้มาเอาเจอกันพรุ่งนี้
แบบนี้ดี
อืม
ใช่สิ
สวัสดีพี่
แซ่บหลาย
ไปตัดงานก่อน
โอ้บ่ได้กิน ตำ จัดๆนี่มา หลายเลยเนี่ยเป็นเดือนแล้วบ่ได้กิน
อืม เฮ้ยน้ำมันข้นเว้ย สงสัยน้ำไข่เยี่ยวม้าออกมา
ใช่
เมื่อ น้ำมะขามเปียกครับ
เอาใส่มะขามเปียกด้วย ใส่อะไรบ้างวะเนี่ย
ใส่ทุกอย่าง
ใส่ทุกอย่างที่มี
ตกลงจะทำไปทางยำหรือทำไปทางส้มตำ
ส้มตำ เบิ่งเส้นมะกอกเป็นยังไงเนี่ย โอ้หนังเลย อร่อย
เราเคยกินตำถาดอะที่มันใส่เยี่ยวม้าใช่ไหม
ฉุดไม่อยู่
อ๋อนั้นมันอาจจะแยกกันมา แต่ผมรู้ละอันเนี้ยที่เราคิดว่ามันเหมือนยำเพราะว่ามันมีนี่แหละ ผักนี่แหละ ชอบนะผมชอบกินไข่เยี่ยวม้า
กินบ่อยไหม
บ่อยกะเพราไข่เยี่ยวม้าเนี่ยอร่อยมาก
เออว่ะบางคนก็ชอบกินนะ
อ่าใช่
กะเพรากรอบไข่เยี่ยวม้าอะไรเงี้ยเคยเห็น
เนี่ย
อืม
บางคนเขา กินผัดกะเพรา กะเพรา
มันมีอีกเมนูหนึ่ง
ไข่เยี่ยวม้า
ของไข่เยี่ยวม้ามันมีอีกเมนูหนึ่งอะไรนะที่เอาหมูสับ ไปพอกๆแล้วก็ทอดอ่ะ
อะไรวะ
จำไม่ได้ละ
หมูสับ
นั่นมัน
หมูสับไปพอกเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
นั่นมันยำถั่วพูไม่ใช่เหรอ
เอาหมูสับมาพอกลูกไข่เยี่ยวม้าเนี่ยแล้วก็ทอด
บ่
เหรอ
อู้บ่เคยเห็นว่าคันสูตรนั้นบ่เคยเห็น
เขาเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้
อารมณ์คล้ายๆอันลูกเขาย่ำ
เออนั่นแหละไข่อะไรเขาเรียกไข่อะไรเนี่ย
ไข่ทอด
ไข่ระเบิดนะไข่
อิ่มอิ่มตายห่าเลยดิ
โอ้แน่นอ่ะสองลูกก็น่าจะมีแน่นอ่ะ
เอาหมูมาพอกไข่
ใช่แล้วก็ทอดไง
แค่ไข่อย่างเดียวในกัดยุคเราเรียกว่าถึงอะเนาะ
ใช่ หมูอีก คล้ายๆเมนูเนี่ยเคยเห็นไหม ที่เห็นก็อิ่มแล้วอะอะไรพวกไอ้นั่นอะ ตามตลาดนัดอะมันจะมี
อหย่าง
เออมันทอดมันแล้วก็เป็นไข่ทั้งลูกอะ
เออมันทำคล้ายๆนั้นแหละ
เออหั่นเข้าไปอะหั่นเข้าไปอะครั้งเราเป็นทอดมันใช่ป่ะหั่นเข้าไปมีไข่อีกลูกหนึ่งอะ
ลูกหนึ่งน่าจะอิ่มอ่ะ
โอ้โห เห็นก็อิ่มแล้วอะ
ก็สั่นก็คล้ายๆไข่ชุบแป้งทอดบ่ประมาณนั้นบ่ฮึ
แต่ข้างนอกมันเป็นเนื้อปลาบางทอดมันอะ
อืม
อ๋อ
หรือเนื้ออะไรอย่างอะเออ นั่นแหละมันยิ่งอิ่มไปใหญ่เลยมันไม่ได้ปั้นบางๆแล้วมันปั้นหนาๆเลยอะ
เป็นปั้นหนา
สมัยก่อนตลาดรถไฟอะเขาฮิต ขายแต่ไม่รู้มีคนกินเยอะเปล่า
ไม่ไข่อะไรวะ
บ่ค่อยซื้อกิน
ไม่กินเหมือนกันกลัวอิ่ม
ว้า
เพราะว่าของบางอย่างมันเยอะไปมันก็ไม่อร่อย
จ้า
ต้องพอดี
ถ้าสุราเยอะไปอ่ะ
อร่อย
โอ้โหอร่อย
อร่อย ชอบ
แซ่บ
<laughs>
แซ่บหลาย
ลองสั่งลูกชิ้นยักษ์มากินไหม
เออ
ลูกละครึ่งโลอะไรอย่างเงี้ย
โหกินหมดเหรอ
ลูกเดียวก็น่าจะจอดนะสองคน
กินบ่ กินได้เปียงเดียวขนาดแหละ
<laughs> ไม่หมดเหรอ
ครึ่งเดียวอ่ะ
เคยไปกินเยอะเขาจะมีทำใหญ่ทำเล็กด้วย
เออ
ร้านตรงไหนเนี่ยไอตลาดโบราณอะเขาชื่ออะไรนะ
สามชุกเหรอ
สามชุกอ่ะเออ
อืม
เคยไปกินอยู่
ลูกเดียวครึ่งโลสองคนก็น่าจะอยู่แล้ว
รู้
ครึ่งโลเลยนะ เหมือนกินหมูกับแป้งครึ่งโลเลยนะ
แม่นแต่ก่อนนะ เคยกินอยู่อันลูกชิ้นไอ้ลูกชิ้นยักษ์เคยกินอยู่อัน
เมื่อก่อนต
สถานีรถไฟ
อนลูกชิ้นยักษ์มาใหม่ๆอ่ะที่ผมเห็นแรกๆเลยนะ มันจะอยู่ตามงานวัดวัดไร่ขิงเนี่ยผมเห็นแรกๆเลย
นี่มิว
จะเป็นแบบ ลูกหนึ่งสองไม้อ่ะเอ้ย
ลูกหนึ่งสามบ่
ไม้หนึ่งสองลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยโอ้ลูกชิ้นอะไรมันใหญ่จัง
อ่า
ลูกชิ้นเนื้ออะไรอย่าง
หมูไม่ใช่เหรอ
ใฝ่ฝันที่จะกินมากแต่เด็ก
น่าจะหมูนะ
หมู
เพราะว่าถ้าเนื้อเขาไม่ข้าวมาทำต้นทุนแพง
ส่วนมากมีแต่หมู
อืม
ใฝ่ฝันจะซื้อกินมากแต่เด็ก
แล้วก็ลูกชิ้นใหญ่แนวนั้น
พอมีโอกาสได้ซื้อกินเท่านั้นแหละ สองคำเบื่อแล้ว
แป้ง
แป้งเยอะ
<laughs> เอาว่าลูกใหญ่ใหญ่หรือใหญ่แบบหูใหญ่อลังการ
ใหญ่มาก
ว่าผมว่าถ้ามันใหญ่มันใหญ่ไปผมว่ามันก็กินบ่แซ่บนะ
ลูกชิ้นมันต้องแบบเล็กๆพอดีคำ
ต้องลูกปานกลางอ่ะ
ใช่ใช่ ใหญ่ไปก็ไม่ดี
เหมือน
อืม
ลูกตอนที่ลูกชิ้นเอ็นเนื้อออกใหม่ๆอ่ะเมื่อก่อนจะมีลูกชิ้นเนื้อเดียวใช่ไหม
อืม
พอมีลูกชิ้นเอ็นเนื้อที่มีพริกไทยออกมาใหม่ๆโอ้ยบ้าเหอะซื้อกิน สี่ห้าลูกเท่านั้นแหละร้อนเว้ยจุกเว้ย
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีแล้วนะ
เดี๋ยวนี้หาอร่อยๆกินยาก
อืม ของเราคือเฮ็ดกินเองพี่น้องเอ้ยอยากกินแนวใดรสชาติใดก็
อืมปรุงเอา
สรรหาเฮ็ดเอา นอกจากว่า
พี่ พี่ทำลูกชิ้นกินเองปะล่ะ
ลูกชิ้นหมาบ่
เราเคยทำไหมเหรอวะ
บ่เคย
เคย
ลูกชิ้นหั่นนะ
เออ
ลูกชิ้นมีใครซื้อลูกชิ้นปิ้งมาปิ้งอะไรวันนั้นอะ
วันนั้นเราทำมันนี่ไงไอ้ลูกชิ้นน้ำซุปแตกใส่ปากไง
อะไรวะ ไหนวะ
คนเล็กกรุงเทวดา
อ๋ออันนั้นมันกินไม่ค่อยได้หรอกอันนั้นอ่ะ
กินตอนไหนวะคือจำบ่ได้วะ
พี่ยังไม่เกิดเลยตอนนั้นน่ะ
อุ้ยตายแล้ว
พี่ยังเป็นวุ้น
เอาเหรอยังเป็นวุ้นไม่ตอนนั้นยังหาที่ลงไม่เจอ ยังหาที่เกิดไม่ได้
ทำได้เป็นรายการที่มีแค่2 EP นะต้องไปหาดูเอาทำได้แค่2 EP ใช้มือพองมาแล้ว
ไฟลวก
โอ้ไฟลกมือเลิกเลยเลิกเลย
เดี๋ยวถ้าอยากดูเดี๋ยวกลับมาใหม่
กลับมาอีกแล้วเหรอ
กลับมาอีกแล้ว
เดี๋ยวให้พี่สำราญเป็นกุ๊ก
ฮังเกอร์เกม
ให้พี่สำราญเป็นกุ๊กนะ
กินได้บ่
โดนไฟลวกบ้าง
โอ้โห
เพราะอะไร
ไข่ดาวตอกใส่มือแล้วไฟเผาอ่ะจังหวะไข่ดาวจะสุกอ่ะ
เออ
เออ
มีตัวหนึ่งอยู่ มีตัวหนึ่งเฮ็ดอยู่
เหรอ เฮ้ยพี่ก็ทำได้พี่มีประกันทำได้มั้ย
ฮะ บ่เหลียวไหม
ถ้าวันนั้นมีประกันต้องรวยแล้วถ่ายโอ้ย
ไม่
โอ้ยอย่างน้ำมันดับแทบไม่ทัน
รวยไปแล้วฮะ
บ้าบ่ เล่นหยังบ่เล่นเล่นกับไฟสู ไฟน่ะมันใหม่เด้อสูมอดหมดเด้
ก็คุยงานตอนแรกบอกว่าใส่ซีจี
เล่นกับไฟ
อ๋อ อย่าไปเสียซุ่มนี่
ไม่ซีจีมันไม่สมจริงไง อาการมันไม่ได้ เลิกเล่นยัง
น้องพี่น้องตอนแรก เต็มจานนะ
ใช่
ไปมาเหลือจากต้นนี่เหลือ1 2 3 4 5
ไข่เยี่ยวม้าที่พี่กินได้เต็มที่ประมาณกี่ลูกผมว่าเต็มที่ผมว่าลูกเดียวผมก็จอดละ
ใครเยอะมากนะ
เต็มคืนก็สองลูกสองลูกนี่คือเต็มคืนแล้วมันเลี่ยน
ก็จะประมาณ3 ลูก4 ลูกมั้ง
โว้ มาจ้ามาจ้า
โอ้โห
ประมาณ 3-4 ลูก
สวัสดีจ้า
เอามาช้าหมด
ไข่เยี่ยวม้านี่คือของโปรดหนูเอง
โอ้โอ้มาสิแม่โอ้
ผมเกลียดมากเลย
โอไม่กินเลยไข่เยี่ยวม้าอ้าวแต่โอสั่งกินกะเพราไข่เยี่ยวม้าไม่ใช่เหรอ
ไม่เคยเกิดมาไม่เคยกินไข่เยี่ยวม้า
แต่ไข่เยี่ยวม้าเคยกินไข่เยี่ยวม้าสีทองมะ
อ๋อ
เอาเรามาแตะจังหน่อยด้วยมันบ่ตายดอกนะโอ้
ไข่เยี่ยวม้าสีทองเหมือนไอ้นี่เหมือนแค่ไข่เค็มเฉยๆแต่ว่า
ใช่
มันจะเป็นแบบเยลลี่เยลลี่เฉย
แต่ว่าไข่เยี่ยวม้าที่อร่อยจริงๆมันต้องกัดแล้วแบบเหมือนแก๊สอะ
อ๋อ
ไข่แดงต้องแบบมันแก๊สอะโอ้
บางคนมันชอบเหม็นๆเลยนะ
มันคือฉุนมันคืออร่อยอะอันนั้นคืออร่อย
อันนี้ฉุนหน่อยโอ้มาสิเบิ่ง
อันนี้ฉุนน้อย
ๆมันจะมีบางยี่ห้อที่ฉุนแบบ
ฉุนหน่อย เออ
เออฉุนกึดนั่นคืออร่อย
อืม แซ่บ
ไหนตรงไหนเหม็นน้อยสุด
ข้างนอก
ไม่เหม็นเลย
ไม่เหม็นเลยเจ้าเนี่ย
หรอ
อืม
อันนี้คือเขาขายเป็นลูกเหรอที่เนี่ย
ขายเป็นลูกละ8
อืม
บาท
ไม่ได้กินอะไรเลย
น่ะเห็นบ่
เออมันไม่มีกลิ่นเลย
บ่มันลงอันเครื่องตำส้มไง
ปกติไอเยลกินเหม็นเหม็น
มันก็เลย
เหรอ
ไม่เหม็นปากกูเองอันนั้นอะ
ทุย เอาจริงนะไข่มันต้องแบบแก๊สๆถึงมันจะอร่อยมาก
ไอ้นี่ยำชัดๆรสชาติไหนยำชัดๆเลย
ใช่ไหม
อืม
คันโอ้คันว่าบ่ปรุงอีหยังเลยนั่นแหละกินเขาสุดเลยคันบ่ปรุงอ่ะ
ใช่ ไอเยลมันชอบกิน
นี่ว่าคันแกะออกจากกล่องใหม่ๆที่ว่าเขาแพ็คขายนะแกะออกจากกล่องใหม่ๆนะหิ้งจังกันแน่นอนนะ
กลิ่นรับไม่ไหว
จังเลยเหรอ่ะ
จัง
อืม
แต่เมื่อก่อนเรากินไม่เป็นนะมันเป็นเมนูที่แบบเสิร์ฟบนโต๊ะจีนอะ
ใช่
ประจำ
เมื่อก่อนโต๊ะจีนมาเราออเดิร์ฟมาจะไม่ยุ่งกับไข่เยี่ยวม้าจะไปหมูแผ่นก่อน
เมื่อก่อนเคยเถียงกับพ่ออยู่ว่า สรุปเขาต้มหรือไม่ต้ม
มันเฮ็ดยากอยู่แม่นหรือ
สรุปก็ต้มมา
คือถ้าไข่แดงมันแข็งๆไม่เป็นเยลลี่อย่างเงี้ยก็คือต้ม
อ๋อ
จานเนี้ยคือไม่ได้ต้ม
อันนี้เขาไม่ได้ต้มใช่ไหม
อ๋อเขาต้มก่อน แม่นบ่วะต้มก่อนมั้งอันนี้
ไม่รู้ตอนเด็กทำแต่ไข่
ต้มก่อนต้มก่อน
ตอนเด็กๆทำแต่ไข่เค็มรู้ว่าไข่เค็มมันต้องมาต้มทีหลังแต่ไข่เยี่ยวม้าไม่รู้
แม่นบ่วะ
อ่ะคอมเมนต์มานะคะว่าไข่เยี่ยวม้ามันต้มหรือมันไม่ต้มครับ
คอมเมนต์มาเนี่ย
มันทำยังไง <laughs> มันคลุกแกบใช่ไหมมันหมักกับแกบนะ
เออมันสิมีแกบอยู่
เออ
ไม่รู้เขาคลุกอะไรไม่รู้อ่ะ
อะไรสีชมพูเนี่ยคุกสีบ่เนี่ย
ใช่เขาทาสีเฉย
อ๋อเขาจะเอา
หรือไม่ทาวะหรือว่ามันไปโดนปฏิกิริยาวะ
ถ้าเขาไม่
บ่
ทาสีชมพูอ่ะมันก็สับสนกับไข่เค็มมาดิ
เขาต้องหรือไม่เขาหรือไม่ก็ต้องอันนี้ว่าอัน คือต้มน้ำหม้อเป็นสี <laughs> เอาลงไปจุ่มในนี่บ่เฮ้ยแล้วเอาขึ้น
ไม่แน่
search ก่อน search ก่อน
มาเอานี่บ่
ไม่แน่
ก็มีส่วนนะพอถึงนะ
เอาเป็นส่วน
แบบ
เพราะมันนั่งทาเชียวลูกคงไม่ใช่
แบบเป็นหม้อใหญ่เลยนี่
อาจว่าน้ำมันจะเป็นสีก็ได้
เป็น หน้าเป็นสีชมพูแล้วเอาไข่ลง
ก็ทำไมก็ต้องทำสีชมพู
เงี้ยนบ่วะจังวะ
รู้เจ้าแรกทำสีชมพูที่เหลือก็สีชมพูหมดเลย
คอมเมนต์มาใน FC คอมเมนต์มาได้
แต่ว่าหลังๆมันมีไข่ปิ้งที่เป็นไข่เป็ดเจ็ดสีพี่เห็นปะ
คอมเมนต์มานะ
ไข่เค็มหลังๆก็ทำเป็นสีรุ้งนะเจ็ดสีนะ
เอาเบนมานี่มาหนูมานี่มานี่มาชิมเนี่ยจะคำหนึ่งหนู
อืม
ให้น้องเป็น
มา
เหลือแต่น้ำแล้วนะ
ชิมเนี่ย ฮะเห
โอ้ยเหลือบานเลยนี่
ลือตอนนึง
ไม่ได้ต้มมันคือเหมือนแบบเอาไปแช
อือหือ่ คำสุดท้าย
ไอ
คำสุดท้าย
สารเคมีของเขาอะแล้วมันก็กลายเป็นวุ้นเอง
แอมโมเนีย โอ้นี่คือไข่ที่เกิดจากปฏิกิริยาเคมีเหรอเนี่ย
คำสุดท้าย
ก็คือใช้พวก
แฟนรอหนูแฟนรอเอา
ขาวโซเดียมคาร์บอเนตอะไรอย่างเงี้ย
สาธุ
รออยู่แล้วล่ะ
กำมะถัน
ให้เป็นพวกน้ำด่างอะทำยังไงก็ได้ให้เป็นด่างเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปแช่ แช่เสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นไอ้นี่แล้วมันก็จะเป็นเหมือนเยลลี่
ตำหรือยำ
เหมือนตำกับยำผสมกันอ่ะ
แล้วก็เอาไปต้มกับเอ้ยเอาไปใส่กับชา
เห็นปะ ลูกครึ่งลูกครึ่ง
สีชมพูนี่คือด่างทับทิมปะวะ
อร่อย
ฮะ
อร่อย
อ้าวก็เหลือเพียงนึงหนูเอาหมดเลยชนะ
ไปไปยกไปลูกไป
เอานี่เอา หนูมาโอ้ยเนาะ นี่มันย่ำของดีหมดหนูก็มาปฏินี้ไม่ได้กินเลยเอาตักเอา
นั่นแหละ
เอา มันย่ำมีหลายๆก็บ่มากิน
จะยำก็ไม่ใช่แต่ตำก็ไม่ใช่
ตอนแรกก็เหมือนส้มตำพอกินไปกินมาเหมือนยำใช่
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
อุ้ย
ไม่เป็นไรพี่นิงกี้เขา ไม่ซีเรียส
พอเป็นยำ
คือสมัยก่อนอะที่ไข่เยี่ยวม้าคือปัจจุบันอะไข่เยี่ยว
สุดยอดอร่อย
เอ็ม
ม้าสีชมพูเพราะทาสีแต่ถ้าสมัยก่อนอะมันชมพูเพราะว่าเขาเอาปูนแดงอะพอกเอาไว้เพื่อปิดโพรงอากาศของเปลือกไข่เพื่อเพิ่มอายุของไข่ให้มันอยู่ได้นานแต่ว่าปัจจุบันอะทาสี
อ๋อ
นั่นบอก
ก็คือเอาปูนแดงอ่ะฉาบไว้เลยเพราะเปลือกไข่อ่ะที่เราเห็นเนี่ย มันมีรูนะที่จริงอ่ะเปลือกไข่อากาศมันเข้าได้นะ
เป็นรูแตกรายงานนี่บ่
มันจะเป็นรูเล็กๆเลยอ่ะ
ใครรูแตกรายงานล่ะ
CFC
อะไรวะ
ไม่อยู่ครับไม่อยู่ไม่มีใครอยู่เลย หมดแล้วพี่น้องวันนี้
อิ่มแล้วพี่น้องมือนี้
ใครเยี่ยวมาวันนึงให้น้องเบนมาให้ซิมอันคำนึงก็เอาสองคำเลยวันนี้
นั่นแหละเอาเลยเอาลูด
มาจะได้กินเมนูต่อไป
ฮะ ไม่เอาจะกลับบ้าน
ถ้าเกิดชอบคลิปแนวนี้อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
โอ้ยห้องได้หรอ <laughs> ไปกินนี่ยังมานี่
เดินนับหนุนนับหนีไปเลย
บอกจะกินหลายเลยมันสิอ้วน ขอโทษขอโทษ
คำก็อ้วนสองคำก็อ้วน
อืม อย่ากินหลายเป็นห่วงสุขภาพอย่ากินหลายอย่ากินหลายอย่าเป็นห่วงสุขภาพ
ถ้าอยู่คนเดียวอ่ะผมก็ไม่อ้วนหรอก
เอาแล้ว
นี่น้องกินสิน้องชิมสิน้องเอาหน่อยสิ
ใครไปชวนน้องกินกระดอกกระเดี่ย เออกระเดิดกระเด้อ
นู่นไงนั่งหลังกล้องอ่ะ
อ๋อ
ซื้อชีสเค้กกระปอนหนึ่งกินไปคำเดียวพี่น้องเอาไปกินเอาไปกิน
อย่าบอกนะพี่น้องกินหมด
อะไรเขาแบ่งกันกินทั่วบ้านทั่วเมือง
วันไหนมันมีช็อกโกแลตนะมันกินไปคำหนึ่ง
อ่า
พี่น้องเอาไปกินไป
อืม เหมือนซื้อตอนแรกเหมือนตัวเองอยาก
แล้วมันจะ ไปอ้วนได้ยังไง
<laughs> ไม่ว่าเลยลด
ไปอยู่กับแฟนสั่งกับข้าวมันก็สั่งแล้วเต็มโต๊ะมันก็ไม่กิน
แฟนคนไหนเนี่ย
แฟนผมเอง
เอาเหรออยู่ไหนวะไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเลยวะ
โอ้ยคนดีๆอย่างเขาอย่ามาเจอคนอย่างเราเลย
<laughs>
ตายอยู่กับเราตาย
เดี๋ยวเขาล้างข้อกันนะ อย่ากินหลาย อิ่ม
เราอยากกินหลายกินข้าวบ้าง
ว่าคงกินข้าวเธอเป็นหม้อเด้อ
เออ
โอ้ย ว้าย อิ่มพี่น้อง มื้อนี้อีพี่นี่แซ่บหลายแอมหลายบ่ได้กินโดนแล้วอันว่าเมนูตำนะ
นี่นัวมากเลยชูรสกี่ช้อน
นัว ฮะ
ชูรสเยอะไหม
ครึ่งกระปุก
ว้า
พ่อใหญ่สู้ครึ่งกระปุก
ว้าย
ผู้ใหญ่ชู
นี่แหละที่มันสิแซ่บสินัวก็อยู่นำพ่อใหญ่สู้นี่ล่ะ
มีแปลนจะแบบไปถ่ายสำราญต่างแดนอีกไหม
บ่นะบ่มีดอกมี
อาจจะมี
อ๋ออาจ
รอ
ไป
จะมีนะ
ดู
ไสอีกอะ
สำราญต่างแดน
อาจจะมี
รอบที่แล้วไหนญี่ปุ่น
มีอยู่บ่
อาจจะมี
อาจจะไม่เห็นภาพ ถึงรอบนี้เดี๋ยวพาไปกินที่นู่นเลย
เดี๋ยว
อยู่ไส
รอดูเผื่อมีเซอร์ไพรส์
บ่มี บ่ไปดอกขี้คร้าน
ป่าปิดคลิป
อยู่บ้านดีกว่าอยู่กับลูกกับเมีย
เอ้ย
อยู่กับบ้านกับซ่อง
เดี๋ยวพาไปกินของแปลก
บ่ไปบ่มักของแปลก
กินอาหารแปลกๆบ้างเราอ่ะ
บ่มักของแปลกบ่มัก
ก็อยู่กับเมียทุกวันก็แปลกพอแล้วใช่ไหม
บ่ถือกัน บักโอมึงหุบปากไปเล้ย
เอ ย
แซวแซวแซว
ช่วงนี้มึงจะเข้าบ้านเขาไม่ได้นะโอ
แซวไงแซวแซว
มึงอะแซวแซวจริงจังดิวะ
อีอันไหนเรื่องจริงไหนเรื่องเล่นกูแยกไม่ออกแล้ว
ไปเด็กร้องแล้ว ไปเด็กร้องแล้ว
ไปพี่น้อง
ไป
มาคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หลายเด้อพี่น้องเด้อก่อนจากกันน้องเฮียงหลายฝากไว้ให้เก่ามักสำราญน้อยๆแต่ให้มักดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับมักบอล
โคตรมักเย้ เหนื่อยเนาะ เนี่ยว่ายุทำไมมันขยับไม่ได้